ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องรางของขลังจากพืช เครื่องรางของขลังจากพืชนั้น คือเครื่องรางที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งได้จากพืช จากนั้นจึงมีการนำมาปลุกเสก และจัดสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการนำมาปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งของขลังจากพืชบางชนิดนั้น มีพานุภาพพิเศษที่ช่วยปัดเป่าความชั่วร้าย และปกป้องผู้บูชาจากภูตผีปีศาจได้ตามความเชื่อ คดขนุน สำหรับคดขนุนนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ ซึ่งคดนั้นหมายถึงหินที่เกิดขึ้นในพืชหรือสัตว์ก็ได้ และเมื่อเกิดขึ้นในขนุนจึงเรียกกันว่าคดขนุน ซึ่งมาจากการทับถมจนกลายเป็นฟอสซิล ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากใครได้ครอบครองบูชา ก็จะช่วยในเรื่องของมหาอุด อยู่ยงคงกระพัน ซึ่งนักรบโบราณนั้นนิยมหามาไว้ครอบครอง เพื่อพกติดตัวไว้เป็นสิ่งคุ้มครองป้องกันภัย อีกทั้งยังบันดาลโชคลาภคุ้มกันภัยอันตรายต่างๆ ให้กับผู้ที่มีไว้ครอบครองบูชาอีกด้วย บางก็ได้ถูกนำมาปลุกเสกกับพระเกจิอาจารย์ที่มีคาถาอาคมแก่กล้า ราหูกะลาตาเดียว หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ราหูกะลาตาเดียวของหลวงพ่อน้อยนั้น เป็นกะลาตาเดียวที่ผิดแปลกไปจากธรรมชาติของกะลา ซึ่งถือเป็นเครื่องรางของขลังจากพืชที่มีความขลัง ซึ่งมีพานุภาพในเรื่องของมหาลาภมหาโชค โชคลาภและเรื่องของความปลอดภัยสำหรับราหูอมจันทร์กะลาตาเดียวของหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่นักสะสม และผู้นิยมสะสมเครื่องรางมักต้องการมีไว้ครอบครอง อีกทั้งยังมีความเชื่อที่เล่าต่อกันมา ว่าสามารถช่วยในการแก้ดวงชะตา ช่วยพยุงดวงชะตาดีขึ้นสำหรับผู้ที่ดวงชะตาตก วิธีบูชากะลาตาเดียว ให้ผู้บูชานำกาแฟดำมาถวายทุกเย็นหรือน้ำชาก็ได้ แล้วจุดธูปจำนวนแปดดอก ตามด้วยการท่องคาถานโมสามจบ และต่อด้วยการท่องคาถากะลาตาเดียว นั่นก็คือ เอกะจังขุนาริเกลา สุริยปภา จันทรปภา ลาหูคาหา สัตตรัตนะ สัมปันโน มณีโชติ ละโสยถา สุวรรณรัชตะ สมิทธา อหัง วันทามิ เมสทา บันบูชาเป็นประจำ จะช่วยเสริมเรื่องของการค้าขายให้ดีมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยสะเดาะได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ